สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผมที่ร้าน 9AIR AUDIO นะครับซอยอ่อนนุช90 แขวงประเวศเขตประเวศกรุงเทพมหานครนะครับเบอร์โทร 0811461136 นะครับ ID Line กับเบอร์โทรเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ 0811461136 นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับเป็น rack ใส่ไมค์นะครับ rack ใส่ไมค์นะครับ แบบรุ่นที่มีกุญแจนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกุญแจนะครับ กุญแจก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย กุญแจก็จะประมาณนี้นะครับความหนาของกุญแจก็ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น 2U 2U ด้านหลัง ประมาณนี้ครับ ด้านหน้าก็ประมาณนี้ ด้านบน ด้านล่าง แล้วก็ด้านใน ก็ประมาณนี้นะครับ1 2ใส่ไม้2ด้ามแล้วก็ตรงนี้น่าจะใส่สายใส่ถ่านนะ 2U สวยๆนะครับ สำหรับใครที่หาอยู่นะครับต้องการที่จะ เอาไปใช้งานนะครับเอาไปติดตั้งนะครับ ก็ สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับหรือว่าใครต้องการที่จะมารับที่หน้าร้านก็ได้นะครับ อันนี้ก็ดีนะครับ เวลาเราใส่แหลกเข้าไปใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่มีกุญแจมันก็จะไหลมันก็จะลื่นเนาะ มันก็จะลื่นเวลาเรายกแหลกตะแคงนะแต่ถ้ามันมี กุญแจนะครับกุญแจเราก็จะปิดเราก็จะล็อกไว้ แล้วก็เก็บไมค์ไว้ในนี้ได้นะครับถ้าเป็นไมค์ที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับก็เก็บไว้ในนี้ก็น่าจะปลอดภัยกว่านะครับโอเค เอาไว้ ซ่อนเงินเมียด้วยนะครับตัวนี้ <laughs> น่าจะเหมาะนะครับ ซ่อนเงินเมียนะเก็บสะสมเงินไว้ในนี้นะครับ น่าจะซ่อนได้นะครับ มันน่าจะมีช่องมีช่องพรมข้างล่างใส่เงินได้นะแอบเงินข้างล่างได้นะครับตรงนี้ แอบเงินเมียนะครับ <laughs> แอบเงินเมียไปซื้อเครื่องเสียงนะครับ ก็ ล็อกแค่นี้นะครับโอเค คลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนแหลกABS นะครับแหลก ABS มีนะครับแหลก ABS เป็นแหลกพลาสติกนะครับ มี อันนี้ 8U นะครับข้างล่างก็จะเป็น 10U นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น4U นะครับเดี๋ยววันหลังถ้าว่างๆนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับไว้แกะให้ดูว่ามันเป็นยังไงก็เป็นแหลกพลาสติกนะครับแหลกพลาสติก 8U ลึก 17 นะครับ 8U ลึก 17 นะครับไม่รวมฝาสองข้างนะครับ อันข้างล่างก็เป็น 10U ลึก 17 เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนู้นนะครับจะเป็น 4U 4U แต่ผมไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับว่าลึกเท่าไหร่นะผมก็ลืมแล้ว มันหลายวันมาแล้ว <laughs> ซื้อมาหลายวันผมก็ลืมนะลืมดูบิลด้วย เอาเป็นว่ามีของก็แล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ แหลกใส่ไมค์นะครับ ราคาแล้วก็ค่าจัดส่งรายละเอียดผมจะใส่ไว้ให้ทางด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ ลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมนะฮะลองกดเลื่อนดูนะครับตรงขวามือลูกศรชี้ลงนะกดเลื่อนดูนะครับ มันก็จะโผล่รายละเอียดขึ้นมานะครับ มีค่าจัดส่งมีค่าราคาสินค้านะครับมีให้นะครับ หรือใครอยากเข้ามาที่หน้าร้านก็ได้นะครับ ซอยอ่อนนุช90นะครับ อยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลสิรินธรนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0811461136 นะครับหากไม่รับสายก็โทรมาอีกเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับ เบอร์ส่วนตัวนะครับ เบอร์ 0845326221 นะครับ โอเค ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ